อันนี้น้องมสองสูงนะครับ สวัสดีครับ พบกับคลิปที่สองของการเล่นบาสติงตองของนักเรียนห้อง
เอาออกไปแล้วครับ
ชั้นมสามทับหนึ่งนะครับ
แนวใหม่เพราะสนามบาสมันเต็ม
อ่านะครับ อย่าไปฟังสิ่งสารสัตว์นะครับ โอ้ ไอ้นี้ไอ้คนหื่นนะครับ ประจำห้องนะครับ
อยากบอกแฟนคลับทุกคนว่าแล้วนะจุ๊บ
กูลง YouTube มึงได้อึ้งแทน
โอ้ยตอนนี้กำลัง แข่ง เปียงเงิน ส่งแล้ว เลี้ยงไปเลี้ยงไปเข้าไม่เข้า ยัดโอ้ยปัดได้โอ้ยสุดยอด
โอ้ยโดนหัว
โอ้ยนู่นนู่นล้มลงไปแล้ว
ตายไปแล้วนะครับหนึ่งรายตอนนี้ ไอ ซี ยู ไม่รับนะครับ ตอนนี้สนามใหญ่ว่างแล้วนะครับ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมไปเล่นนะครับ เพราะพวกเขาเล่นเกมติงตองนี่อยู่